สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูนะครับว่า Converse Run Star Motion วิธีการสังเกตนะครับว่าของแท้ของปลอมดูกันยังไงนะครับ สีขาวนี่ก็จะเป็นของปลอมนะครับ ส่วนคู่สีดำนี่ก็จะเป็นของแท้ครับ มาดูกันที่กล่องนะครับว่าเป็นยังไงครับ อันนี้กล่องของปลอมนะครับ แค่ดูลักษณะของตัวรองเท้าที่ใส่กล่องก็รู้แล้วครับว่าเป็นของปลอม เพราะคนละรุ่นกันนะฮะ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะไม่มีอะไรครับ เป็นโล่งๆเลยครับ รอบๆกล่องก็จะเป็นภาษาเกาหลีนะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ผมโหลดเข้าไปก็ไม่มีอะไรเกี่ยวกับรองเท้าเลยนะครับ แล้วข้างๆก็เป็นคำว่า Converse ครับ อันนี้ส่วนของกล่องจริงนะครับ ส่วนของกล่องจริงก็จะตรงรุ่นตรงขนาดนะครับ กล่องก็จะใหญ่กว่านะครับ ด้านข้างก็จะไม่มีภาษาอะไรครับ แล้วก็มีคำว่า Converse อยู่ด้านอีกด้านหนึ่งของกล่องครับ โดยรอบนะครับ เปิดกล่องมานะครับ ก็จะมีเหมือนลักษณะข้างๆกล่องนะ ตรงนี้ต้องดูไว้นะครับ ของแท้จะมีลักษณะเหมือนโลโก้ข้างๆกล่องครับ มาดูในส่วนของรองเท้านะครับ ด้านข้างๆของรองเท้านะครับ ก็จะเป็นผ้าบุธรรมดานะครับ ไม่มีซับอะไรเลยนะครับ ส่วนของจริงนะครับ ก็จะมีการซับข้อเท้านะครับ ลักษณะเหมือนเป็นผ้านุ่มๆนะครับ เหมือนมีฟองน้ำอยู่ข้างในครับ ใส่แล้วนุ่มสบายครับ ดูในส่วนของพื้นรองเท้านะครับ เมื่อเราเอาตัวซับรองเท้าออกมานะครับ พื้นรองเท้าจะเป็นสีฟ้านะครับ บุด้วยตัวยางนะครับ ซึ่งมีลักษณะนุ่มๆนะครับ แต่กดลงไปพื้นรองเท้าจะแข็งมากเลยครับ ส่วนของจริงนะครับ เมื่อเราเอาแผ่นรองเท้าออกมานะครับ มีความหนาแน่นพอสมควรนะครับ ตัวส่วนพื้นรองเท้า ก็จะมีเหมือนเป็นผ้านะครับ บางๆ แล้วกดลงรองเท้าไปนะครับ ก็จะมีความนุ่มครับ เมื่อเหยียบลงไปก็จะมีความสบายเท้ามากเลยครับ หูรองเท้าของปลอมนะครับ เลขท้ายก็จะเป็น เอ็ม เอ็ม นะครับ ส่วนของแท้นะครับ เลขท้ายก็จะเป็น ซี เอ็ม นะครับ อันนี้ผมว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับ ถ้าดูง่ายๆนะครับ เนี่ยครับ ซี เอ็ม ถ้าเป็นของแท้นะครับ ส่วนของปลอมจะเป็น เอ็ม เอ็ม นะครับ ดูในส่วนของพื้นรองเท้านะครับ ของปลอมก็จะมีความแข็งนะครับ แล้วก็จะออกสีครีมครีมเข้มกว่าของแท้นะครับ ส่วนปลายหัวสีน้ำตาลนี่จะเป็นเหมือนออกแนวน้ำตาลทึบนะครับ สัมผัสดูก็จะมีความแข็งครับ ในส่วนของของแท้นะครับ กดดูก็จะมีความนุ่มมากเลยครับ เมื่อเทียบกับของปลอมก็จะมีสีอ่อนกว่าครับ ในส่วนของสีน้ำตาลนะครับ ก็จะมีความลักษณะเหมือนโปร่งแสงนิดหน่อยนะครับ มาดูในส่วนของดาวนี่ผมไม่แน่ใจว่าคนละรุ่นหรือเปล่านะครับ แต่ตัวถ้าเป็นแบบของปลอมดาวจะตัวเล็กนะครับ ถ้าเป็นของแท้เหมือนมีหางยาว ดาวจะใหญ่กว่านะครับ ส่วนเรื่องน้ำหนักของรองเท้านะครับ ของปลอมจะมีความหนักมากกว่าของแท้มากๆเลยนะครับ เมื่อเทียบขนาดกันดูแล้วของแท้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่า แต่น้ำหนักเบากว่านะครับ ยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ